ช่วงนี้บอกแล้วครับเป็นกุ้งโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้า จานนี้150 บาทครับ
โอ้
อันนี้ผมแนะนำเลย
หัวก็กินได้ใช่ไหมครับ
หัวก็กินได้ครับ
หมูแล้วนะหมูแล้วนะ
โอ้โห โอ้ยชิ้นใหญ่ฮะ
อันนี้ทีเด็ดนะครับ นั่น
ทำโกลกเนี่ย คือผมมีจุดมุมมองด้านอาหารของผมก็อยากแบบว่าให้คนที่กินอ่ะ รู้สึกว่าอาหารมันเป็นยังไงถ่ายทอดเข้าไปแผนของผมคือผมอยากเปิดสาขาถ้าโควิดดีขึ้นนะถ้าโควิดดีขึ้น แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรปีหน้าเนี่ยน่าจะมีสักสาขาหรือ2สาขาเพิ่มขึ้น อยากส่งเอกลักษณ์ของอาหารของเรา
โอ้
ให้คนในหลายๆพื้นที่กินอาหารของเราไม่ได้ดีที่สุดหรอกแต่ผมคิดว่ามันจะตอบโจทย์คนกลุ่มหนึ่งผมเอาของดีที่ไม่ใช่เป็นไฮเกรดแต่เป็นของสดมาทำให้ทุกระดับได้กินไม่ใช่ว่าคนรวยมากินได้กลางๆหรือรายได้ไม่เยอะก็มากินได้ไม่ได้ขายแพงถ้าเทียบจากปริมาณกับราคาทุกจานคือของสดที่มาจากความสดจริงๆไม่ได้เก็บค้างอาทิตย์ค้างอะไรเงี้ยค้างวันมันเป็นไปไม่ได้ที่ไม่ค้างซื้อวันนี้
ครับ
ขายวันนี้กับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็พอแล้วไม่ต้องค้างอีก3วันให้ลูกค้ากินของเก่าเพราะฉะนั้น ของสดวันต่อวันมันมีค้างบ้าง1วันเราโกหกคนกินไม่ได้แต่เราทำให้ของสดเหมือนเดิมได้นี่คือจุดประสงค์ของผม อุดรใช่ไหมฮะแล้วก็มีต้มโกลกณหล่มสักก็มีไปดูไว้ครับที่กำแพงเพชร
อีสานใต้ยังเนาะอุบลอะไรเงี้ย
สามสาขาแล้วเหรอครับเฮีย
กำลังครับไอ้ที่กำแพงเพชรเนี่ยผมรอดูอีกนิดนึงเพราะว่าโควิดหลังนี่ผมเจ็บหนักหน่อยฮะ ต้องหาทุนหน่อยต้องหาทุนหน่อย
เจ็บปวด
เจ็บหนักหน่อยฮะก็เลยต้องขอให้มันกระแสเบามานิดนึงคือสถานการณ์มันดีขึ้นเก็บทุนนิดนึงเพื่อที่จะสำรองดูแล2สาขาแล้วก็ไปเดินสาขาที่3ก็ประมาณไว้ว่ากำแพงเพชรแต่ว่าเอาจริงๆนะสกลนครก็มีคุยเข้ามา
ครับ
เข้ามา
สกลนครก็มีคุยเข้ามาผมก็ยังไม่ได้ไปดูเลยยังไม่ได้ไปดูว่าเป็นยังไง
เวลาไปทำเฮียเป็นหุ้นส่วนด้วยเหรอครับหรือว่าเป็น
ตอนนี้ไม่มีหุ้นส่วนครับไม่มีหุ้นส่วน
แฟรนไชส์เป็น ทำคนเดียวเลย
ทำเองครับทำเองคนเดียว แต่ว่าที่คิดไว้ก็จะมีเหมือนเป็น partner ผมจะส่งให้ส่วนหนึ่งแล้วก็ partner บริหารจัดการผมก็จะเป็น consult ให้
มีคนอยากรู้หลายคนมากเพราะว่าถามมาเยอะไม่รู้ว่าถามหรือยังที่บอกว่าปกติเฮียเป็นคนใต้เป็นสมาชิกสทใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ทำอะไรยังไงที่นี่ได้ยังไงครับเฮียมาไกลเหลือเกิน
จะ
อ๋อคือ ถ้าเรื่อง
อยู่ดีก็มา
ถ้าอย่างเรื่องการเมืองตอนนี้ก็พักอยู่ครับพักอยู่เพราะว่าเป็นสทมา8 ปีนะฮะเลือกตั้ง1สมัยได้แถมอีก1สมัย
ครับ ครับ อ๋อ
ไม่อยากบอกว่าใครแถมให้ เดี๋ยวงานเข้าผม
ไม่ต้องบอกครับ
จบปุ๊บก็ขอเว้นวรรคเพื่อที่จะมาเดินงานทางนี้ก่อนฮะถ้าธุรกิจส่วนตัวมันมั่นคงละมันเดินไปได้ปกติแล้วเราก็ขยับขยายไปทำงานด้านอื่นได้
ครับ ครับผม
ส่วนที่มาอุดรได้ยังไงนะฮะก็พี่ชายที่เคารพชวนมาแบบว่าไม่รู้จักอุดรเลยต้องใช้เวลานิดนึงฮะประมาณก็ปีหนึ่ง
ครับ เฮียห่างเฮียห่าง
เฮียครับเฮียพี่ชายที่แสนดีครับแนะนำมาก็เลยได้มีโอกาสมาอยู่ที่อุดรก็ได้มาเริ่มทำงานเริ่มเดินเริ่มเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆจากการทำงานในต่างพื้นที่ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างไลฟ์สไตล์จากที่ผมเคยอยู่ทางใต้
ครับผม ครับ
ก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดจนวันหนึ่งต้องเอาตัวเองลงไปรากหญ้าของ อุดรธานีไปกินลาบกินน้ำตกกินก้อยจนตอนนี้ถึงดิบถึงขมแล้วฮะ
ครับ
สามารถได้แล้ว
ชื่น
เมื่อก่อน
มาแรกๆชื่นชอบอุดรไหมครับเฮีย
มาตอนแรกผมชอบอุดรตรงที่เป็นเมืองที่น่าอยู่นะฮะเป็นเมืองใหญ่ที่การค้าดีผู้คนอัธยาศัยดีชอบที่ไม่มีนักเลงครับไม่มีคนมากวนเราขายของคือเหมือนกับความโบราณที่ว่าใครขายอะไรก็ได้ไม่มีใครมากวนกันแล้วก็เวลาที่ลูกค้ามานั่งทานเขารู้ว่าเรามาจากต่างพื้นที่อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดคือต้องแบบนี้นะคนอุดรเป็นแบบนั้นคนอุดรจะกินแบบนี้ผมถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีที่สุดในการทำงานมันไม่ใช่แค่คำชมแต่ต้องได้รับคำติติเพื่อก่อเราก็เอาแรงจากที่เราได้ยินมามาเป็นแรงผลักดันตัวเองมาปรับตัวเองให้
ครับ
มันไปได้ต่างพื้นที่กันกินไม่เหมือนกันเราต้องเข้าใจในวัฒนธรรมของคนพื้นที่เรามาอยู่ที่นี่เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามก็ปรับบ้างครับปรับบ้างจะอีโก้ด้วยความเป็นตัวเองสูง บางครั้งก็อยู่ยากแต่โดยรวมแล้วผมชอบเมืองอุดรคนอุดรน่ารักครับ
เอาขอให้เป็นสมัยหน้าครับ
<laughs> ก็ถือโอกาสเปิดขายวันนี้เลยและอีกอันหนึ่งคือเมนูในหม้อนี้ปกติก็ยังไม่ได้ทำขายนะฮะ
อ๋อ
ก็จะทำขายวันนี้เลย
ในร้านยังไม่มีมีวันนี้เลย
ใช่ก็จะขายวันนี้เลยครับเปิดตัวให้พี่หม่องเลยครับวันนี้
โอ้โหสุดยอดมากนะ
ดาวเลย
ส่วนเมนูอื่นก็มีขายปกตินะฮะปกติเอาตรงไหนก่อนเป็นเมนูแรกดีครับ
ครับ
เอาในหม้อเลยเฮีย
ในหม้อเลยนะครับ
มาหน้า
อันนี้เป็นซี่โครงหมูอบเผือก
โอ้
เป็นสไตล์จีนแบบเก่าๆของเรานี่เป็นตัวเผือกนะฮะแล้วก็นี่เป็นซี่โครงหมูสวยๆชิ้นใหญ่ๆนี่ฮะซี่โครงหมู เป็นรสชาติสไตล์แบบจีนๆหน่อยฮะจีนโบราณนิดนึงเมนูนี้ค่อนข้างหาทานยากนะครับหาทานยากแล้วก็เป็น อันนี้ไหมฮะปกติเมนูนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มขายนะฮะแต่ว่าวันนี้มาเป็นพิเศษให้เลยเปิดขายวันนี้วันแรก
โอ้
ชื่อเมนูกุ้ง butter
บัตเตอร์
ครับกุ้ง butter
โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่ครับใหญ่แต่ว่าอย่างที่บอกครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมใช้กุ้งโปรโมชั่นคืนกำไรให้กับลูกค้า
ให้ดูนะครับ
ลูกค้าก็เลยจะได้กุ้งไซส์นี้ฮะ
อืม
ซึ่งณตอนนี้เลย
ดูนะครับ
ราคาจานนี้150 บาทนะครับ
โอ้ อ่ะเดี๋ยวมาดู
150 บาท
ยังเขียนให้ดูหน่อยมีกี่ตัวให้เยอะแค่ไหน
ประมาณ 6-7 ตัวครับ
โอ้
150 บาทนะครับ
โอ้ดูไซส์ดิ
ณตอนนี้ครับเป็นโปรโมชั่นที่ผมคืนกำไรให้ลูกค้าในช่วงที่โควิดทุกคนลำบากครับเรามาคืนกำไรให้ลูกค้ากัน
ครับ
นี่นะฮะ ไซส์นี้เลยครับ
โอ้ยใหญ่มาก
6ตัวแน่นๆจานนี้ผมขายแค่150พอ นะฮะเพราะว่าทุกคนลำบากผมช่วยตอบแทนบุญคุณคนอุดรที่ทำให้ร้านโกลกอยู่ได้นะวันนี้ตอบแทนให้ตรงนี้ก่อนนะฮะดีกว่านี้จะตอบแทนให้เยอะกว่านี้ครับเอาของดีๆมาทำให้ทานในราคาบ้านๆส่วนอันนี้เป็นปูม้าผัดไข่เค็ม
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะทานกันแค่ผัดผงกะหรี่ผัดพริกไทยดำนึ่งแต่วันนี้ลองชิมผัดไข่เค็มดูนะฮะตัวท็อปตัวขาย
ตัวท็อป คนกินแล้วว้าว
ไก่นึ่งซีอิ๊วสูตรของไก่เบตงฮะเป็นสูตรเดียวกับไก่เบตง
ไก่เบตง โอ้มาจากแดนใต้
แต่เราไม่ได้ใช้เนื้อไก่เบตงเราเลยเรียกไก่เบตงไม่ได้
โอ
อืม
ฮะ
้
ในทฤษฎีการทำในการปรุงทุกอย่างสูตรเดียวกันเป๊ะ
โอ้
นะฮะมันจะต่างกันแค่ตรงเนื้อไก่ส่วนเป็นเมนูนี้อันนี้ก็จะออกใต้นิดนึงนะฮะเป็นหัวปลาผัดเครื่องแกงใต้
โอ้
นะฮะรสชาติก็ค่อนข้างจัดจ้านนิดนึงมันจะแหลมไปทางไหนรสชาติจะกลมๆหน่อยฮะในความเป็นใต้แต่เราก็ มาอยู่ที่อุดรเราก็ไม่ต้องใต้จ๋ามินออกมานิดนึงฮะส่วนเมนูนี้เนี่ยครับน่าจะหาทานที่อื่นไม่ได้เหมือนกันเป็นเมนูปลาอินทรีทอดราดซีอิ๊วนะฮะราดซีอิ๊ว จานนี้ก็150 บาท
โอ้
นะ
ตัวใหญ่นั่นเลย
ครับแล้วก็อันนี้น่าจะคุ้นเคยกับทางนี้หน่อยนะครับเป็นซุปเนื้อแห้งเป็นเนื้อเปื่อยนะฮะ
เนื้อเปื่อยนะเนี่ย
ใช่ซุปเนื้อแห้งครับก็จะมีใส่สมุนไพรเยอะหน่อยนะฮะ
เออ
รสชาติก็เดี๋ยวลองชิมกันดู
เนี่ย ไก่ไก่อะไรนะเฮีย
ไก่นึ่งซีอิ๊วครับ
ชิมเลยนะครับ
เมนูเต้าเจี้ยวถ้วยติดเลยครับ
นี
ถ้วยแรกเล่ยนั่นละ
แซ่บ
ชอบหนังเลยเนี่ย หนังมันไม่ได้เละแบบหนังมันเหนียวอยู่อะยืด
ได้ครับมันต้องไม่เละสิครับเพราะมันเป็นไก่สด แช่แข็งมาแล้วด้วย
อ๋อ
แต่สด
เนื้อนุ่มหนังแบบหนังเหนียวนิดๆเลยโอ้โหโคตรดีครับ
ต้องนุ่มครับ หัวปลาผัดเครื่องแกงใต้
ผมแกงใต้นะครับ
กลิ่นหอมมากค่ะ
โอ้ดูดิ
แต่หัวปลานี่ไม่ใช่หัวอย่างเดียวนะไม่ใช่กระดูกอย่างเดียวนะมีเนื้อด้วย
อืม เหมือนจะแบบเผ็ดทะลุอะแต่ว่ามันยังมียั้งอยู่อะมันอร่อยนัวแบบนัวมาก
อย่างที่บอกมันจะไม่แหลมเกิน
ใช่
จะไม่แหลมไปต้อง
ถ้าเป็นใต้อาจารย์นี่คือปี๊ดเลยเลยอะ
กลมๆ ต้องกลมๆไว้นิดนึงเผื่อให้ได้กินกับข้าวบ้างยังพอดีพอดีอะไรเงี้ย
โอ้อร่อยอร่อยนี่ผมชอบเลย
ซุปเนื้อแห้ง
ซุปเนื้อแห้งนะครับ
ข้างล่างต้องเอาข้างล่างขึ้นมาด้วยนะข้างล่างมันจะมีถั่วงอกต้องกินคู่กัน
โอ้
ต้องลองชิมดูต้องให้โดนน้ำข้างล่างมาหน่อยนะมันจะได้รสชาติของมัน ต้านโควิดก่อนสมุนไพร ระวังพริกนะ
ผมทั้งกินทั้งสูบเนี่ยตอนนี้ อืม ครบเครื่องชอบความพอดีอะไรเนี่ยมันเปื่อยจริงว่ามันยังมี texture ได้เคี้ยวอ่ะเพลินเลยอ่ะ โคตรดีครับบอกเลยอันนี้
ปูผัดไข่เค็ม
ไข่เค็มนะครับ
ไม่ต้องดูสไตล์ผัดไข่เค็มเราจะไม่แบบเยิ้มๆแฉะๆนะครับเราจะเป็นสไตล์ผัดไข่เค็มของเรา
แงะดู โอ้โหดู หลุดด้วยมาเลยอะมาครับ ทำไมมันผัดแล้วหนังมันรู้สึกว่ากระดูกมันอ่อนลงแบบไม่ได้คมไม่ได้อะไร
ปูไม่มีหนังปูมีแต่กระดอง
เหลือดอง
เออกระดองมันกรอบแล้วไงมันเคี้ยวกรุบกริบใช่ไหม
ใช่
เออ มันแทบจะกินได้หมดเลยแหละ
กินได้หมดเลยอ่ะ
ใช่ ไม่มีใครทำเมนูนี้ครับผมกล้าท้า เราทำที่เดียวแน่นอน แทบจะกินได้หมดเลยกระดองอย่าไปลองนะ
คมเกิน อันนี้ไปซีทอด
ทอดราดซีอิ๊ว
ราดซีอิ๊วเลยฮะโอ้โห
มันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง เมนูนี้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีครับ
พี่หมอกินไม่ได้แล้ว
ทำไมหวาน
หวาน หวานเลย หวาน
อันนี้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีฮะ
นี่ฮะซี่โครงหมูนะฮะ
อบเผือกอบเผือก
อบเปลือกเลยขอดูเปลือกเลย
สวยมาก
โอ้ยดูเลยดู
ต้องชิมเผือกเชียบเผือกมันจะไม่เละนะแล้วก็ไม่แข็ง
เลย มา
มันมีรสชาติในตัวเอง
อร่อยอย่างเงี้ยเลย ชอบความมันของเผือกอร่อยมาก
นี่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกินนั่นแหละ
ซี่โครงครับอันนี้ข้างใต้นะ
เออนั่นละนั่นละนั่นละ
ติดเนื้อ
สีสวยมาก
มีกระดูกอ่อนนิดหน่อยกรึบ
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
ทำไมมันไม่เหนียวนะเนี่ยมันใช้หม้อ
อบมันต้องพอดีไงพอดีถ้าเรานานไปก็จะเปื่อยเกินก็จะไม่มีเขาเรียกว่าไม่รัดตัว
แล้วถ้าเกิดแบบเปื่อยไปนี่ก็เละไปเนาะเออไอ้เบือก
เปื่อยไปก็เละไป แล้วถ้าเกิดว่าไวเกิน
ใช่
มันก็เหมือนดิบแต่นี่มันพอดีพอดีกินแล้วมันนัวนัว
คือทำสองอย่างเนี้ยเข้ากันต้องเวลาต้องเป๊ะจริงๆไม่ได้ง่ายนะครับนี่ดูไม่ดูไม่ได้เละนะครับเนี่ยดูเลย
เป๊ะใช่ครับ
เห็นไหมขนาดขี้ปกติเนี่ยมันจะแตกละลายนะดูดิมันยังเป็นชิ้นอยู่เลย
มันยังไม่ใช่เผือกกวนยังเป็นเผือกชิ้นอยู่ อ่า เผือกอร่อยเป็นนี้เผือกอร่อย
ผมชอบเผือกมากกว่าเลย
เผือกอร่อยใช่ไหม
เออเผือกมันอร่อยมากเลย
แล้วในตัวเผือกมันมีรสชาติของน้ำอบเข้าไปไงมันดูดน้ำเข้าไปแล้วไง
อืม
มันจะพอดี
นัวนัวกว่าเนื้อหมู ซี่โครงหมูอีกดูดิ
ชอบ
อันนี้เมนูนี้ว่า
กุ้ง butter
กุ้ง butter นะฮะไอ้ที่ทอดๆคือ
ลองชิมก่อนครับ
ลองชิมก่อนเลยอะ
อย่าแกะเปลือกนะ
เดี๋ยวแกะเปลือกเลยอะ
ต้องกินทั้งเปลือก
ลองกินทั้งเปลือก
ถอดหัวได้แล้วกินทั้งเปลือก
โอ้
อันนี้ผมแนะนำเลย
หัวก็กินได้ใช่ไหมครับ
หัวก็กินได้ครับ
โอ้นั่นทั้งตัวเลยครับ ผมนึกว่ามันจะแบบ ออกแนวคมๆเลยนะ
ไม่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 ครับไม่ครับ
ไม่คมเลย ชิมเลย อืม กินกุ้งอะไรไหมอะที่มันเขาเรียกว่าอะไรกุ้งลอกคราบอ่ะมันไม่อ่อนๆนะ ไอ้ฝอยได้เฮียยังไม่บอกเลยว่ามันคืออะไรนะ
ต้องชิมก่อนชิมก่อน
ดูว่าชิมไปฝอยดูก่อน ไม่มะกรูดเลยอ่ะ
ก็ใบมะกรูดอยู่นี่ไงและไอ้นี่ล่ะ ก็ใบมะกรูดอยู่นี่ไง
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
หมู
แล้ว
ปลาเหรอ
หมูหยอง
เอ้ยไม่ใช่ปลาไม่ใช่หมูหยอง
ทำไมรสชาติมันเหมือนปลา
เอากินใหม่สิกินใหม่กินใหม่
เอาลองดู
เออกินใหม่
ชิมไหมคะ
นี่ฮะรสชาติเหมือนปลาเลยนะ
อันนี้เนื้อครับ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จริงไงมันรสชาติเหมือนปลาเฉลยครับคืออะไร
เมนูกุ้ง butter ครับ butter ก็คือนี่ครับ butter ก็คือเนยครับ
เนยเหรอครับเนี่ย
อืม
แต่เนยครับเนยกับอะไรครับ
ตะไคร้
สามารถทำให้เป็นฝอยได้แบบนี้ ต้องทำยังไงถึงให้เป็นฝอยได้แบบนี้ครับเดี๋ยวให้ลองชิมกันดู
เอาพี่หมองเขาลองดูพี่อาจจะชิมได้ไม่มากนะครับช่วงนี้พี่หมองเขาก็รักษาสุขภาพนะครับ
เบาหวานแดกครับ ฝอยก่อนใช่ไหมเฮีย
มันเหมือนปลาพี่มันเหมือนปลาไอ้ปลาแบบปลาป่นอะลองดูดิคล้ายๆเลยอะ
ที่มันหอมมันหอมเนยนะครับ
อืม
ผมว่าน่าจะเป็นไข่
ไข่ครับ
ใช่ไหมเฮีย
ไข่อะพี่
น้องเป็นไข่มาแบบ
ไข่กับเนยครับแต่ทำยังไงให้มันออกมาเป็นฝอยแบบนี้ได้
เอ้าไข่กับเนยเหรอครับ
ครับคือจริงๆแล้วตัวนี้เป็นอาหารของมาเลเซียแต่ว่าปรับรสชาติให้กลับมาเป็นไทย
ไข่กันเลย มันจัดจ้านมากครับเฮีย
มันเหมือนจะเค็มไปนะแต่เอาไปมากินไปกินมาเอ้า
พอถึงท้ายมันก็กลับมา
ไม่ใช่อะมันกลับวกกลับมา
จะไม่เค็ม
ไม่เค็ม
เหมือนกินขนมสายไหมอ่ะแต่มันจะแบบเคี้ยวกรุบเลยอ่ะมันมีความกรอบในตัว
แต่สายไหมอ่ะคือมันจะหวานโดดเลยพี่ไอ้นี่เหมือนจะเค็มกูกำลังจะไปแล้วปุ๊บแล้ววกกลับมากินนี่ต่อ
กลับมาก่อน แล้วสองคือไม่อมน้ำมัน
เดี๋ยวให้ดูนะครับ
feel เดียวกับอส่วนกรอบที่ไม่อมน้ำมัน
ไม่อมมากนะครับดูดิ
มันเป็นฝอยมันไม่มีทางอมอยู่แล้วแล้วฝอยละเอียดทุกเม็ดมันจะไม่มีน้ำมันอยู่ข้างในกินแล้วจะไม่รู้สึกเลี่ยน
มีที่นี่ที่เดียว
ที่เดียวแน่นอนครับ
ในอุดรถ้าใครจะมาก็ต้องมาชิมที่โกลบเนี่ยแหละโอ้
ช่วงนี้บอกแล้วครับเป็นกุ้งโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้า จานนี้150 บาทครับช้าหมดอดนะครับกุ้งมีจำนวนจำกัด
<laughs> ไม่ได้มีตลอดนะเฮีย
ผมจะขายจนกว่าที่ผมได้มาจะหมดครับ
แล้วสาขาที่หล่มสักเลยมีไหมเฮีย
สาขาที่ลมสักเมนูนี้ผมยังไม่ได้เอาเข้านะครับ
ยังไม่เอาเข้าเนาะ
ครับเพราะว่าขอคุมเรื่องคุณภาพก่อน
โอ้
ให้ดีที่สุดแล้วผมจะปล่อยแต่ส่วนเมนูอื่นก็มีขายได้ปกติครับ
ครับ ถ้าอยากมากินคือต้องมาที่อุดรก่อนเมนูนี้ก่อนนะครับสองเมนูเนาะตัวนี้ด้วยแต่ว่าประทับใจคือเมนูนี้เนาะ
ครับเมนูนี้ครับ เป็นพระเอกครับพระเอกพระเอก
คือทุกคนบอกว่าแบบอันนี้เราดูผ่านตาคือตะไคร้ทอดบ้างอะอะไรบ้างแต่ไม่คิดว่ามันจะพลิกขนาดนี้นะครับ
มันค่อนข้างจะฉีกนิดนึงครับเมนูนี้ฉีกนิดนึงผมจะบอกว่าเป็นเมนูพระเอก
ครับ โอ้โหต้องนั่งคิดขนาดไหนครับถึงจะได้ออกมาขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยต้องใส่ใจมากเลย
ไข่นะครับจำไว้นะครับว่ามันคือไข่
อ่ะ
ไข่กับเนยฮะไข่กับเนยหมูอบเผือกครับ
โอ้กินใหญ่แล้วกัน
พี่ดูให้ดูเอาอย่าเอาหมูก็ดีเป็นเบาหวานพี่เอาเผือกก่อน
อันไหนเผือกอ่ะ
เอาเผือกอะแยกกันไม่ออกแล้วสีคล้ายๆกันดีเผือกพี่เอาเดี๋ยวกินเผือกก่อนดิลองดูเลยไม่เชื่อมันดูดน้ำซุปไปไม่ต่างอะไรกับหมูเลยแม่งรสชาติเหมือนกันเลย
นี่เหรอเผือก อืมหอมครับ อืมหมูแล้วนะหมูแล้วนะ
โอ้โห โอ้ยชิ้นใหญ่ฮะ
อืมหอมครับเมีย อันนี้ทีเด็ดนะครับ อืม นั่น
แต่ว่า
มีอะไรใส่บ้างครับเมีย
มีอะไรบ้างเหรอครับนี่ก็มีเผือกครับมีเครื่องอบก็เป็นพวกพริกไทยดำกระเทียมรากผักชีปรุงรสหน่อยมีเนย
เผื่อคุณจะไปทำกินที่บ้านนะครับคุณ
ผมจะยากอะต้องใช้เวลา
รู้
แต่มันหอมรากแบบผักชีนะเฮีย
ครับรู้ว่าใส่อะไรก็ได้ครับแต่เวลาที่อบให้เผือกพอดีกับซี่โครงหมูอะตรงนี้มันสำคัญที่สุดครับ
ใช่ผมถึงบอกไงว่าเผือกกับซี่โครงถ้าอะไรนะถ้าเกินเผือกก็เละ
ถ้าเกินเผือกเละครับ
ครับถ้าไม่ถึงเวลาเผือกก็ไม่สุก
เผือกก็ดี ถ้านานเกินไปหมูก็จะหลุดออกจากกระดูก
ใช่
มันก็จะไม่รัดตัวเหมือนที่เราเคี้ยวแล้วมีก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันไวไปหมูเหนียวเลย
นี่ ความยากพี่ไม่ใช่ง่ายๆนะดิ
ต้องจับเวลาที่หมูกับเผือกมาเจอกัน
ยาก
ครับ
เฮียก็หาของดีๆให้คนอุดรได้กินกันนะฮะรีบมากินกันนะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับทั้งอันนี้ด้วยอันนี้จำกัดไหมเฮีย
อ๋ออันนี้จำกัดครับอันนี้ไม่จำกัดครับนี่เรื่อยๆนะครับวันนี้เปิดขายวันแรก2เมนูนี้เลยครับ
ไม่จำกัดเนาะกินเรื่อยๆนะ โอ้โหนะฮะไอพี่หมองเลยฮะหรือว่าให้พี่หมองรักษาสุขภาพนะครับ
คุณยอดมากแต่วันนี้ผมไม่กินข้าวได้อยู่ฮะ
<laughs> วันนี้อาหารก็อร่อยหมดเลยนะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับพี่หมองครับ
ครับผม
ช่วยฝากช่องพี่หน่อยครับ
ก็อย่าลืมกดตะไคร้นะฮะมองไหนที่ไหนอ่ะ
ครับ
นะครับไปที่ไหนก็ผมก็จะติดตามเขาไปแหละตั้งแต่ใบกระท่อมเปิดเสรีเขาก็เล่นกับผมบ่อยขึ้นเลยนะ
ว่าแล้วอ่ะเรื่องลอตเตอรี่หน่อยพี่วัยรุ่นวัยรุ่นเลยนะ
อะไรนะฮะวัยรุ่นขายล็อตครับ
นี่วัยรุ่นไทยร้อนอุดรถูกรางวัลที่หนึ่งบ่อยมากซึ่งพวกเราก็อยู่ที่อุดรนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะฮะถ้าใครอยากได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
ครับทั้งปลีกทั้งส่งก็ติดต่อได้ครับที่วัยรุ่นขายล็อต search ได้เลย
นี่
search ได้เลย
นี่ครับอ่ะเฮียฝากร้านหน่อยครับ
ครับ
ไอ้ลูกค้า
ก็
ผมไม่พูดถึงความอร่อยแล้วล่ะมันอร่อยแล้วแต่ทีนี้คืออยากให้คนเข้าใจเฮียเนาะว่าวันนี้เฮียให้ผมที่ทดลองมาถ่ายกันเพราะว่าเฮียใส่ใจกับคนกินมากเกิดมาในอุดรยังไม่เคยเห็นขนาดนี้เลยที่เฮียแบบวัตถุดิบอะไรที่ดีมากจริงๆเพื่อน
วัตถุดิบวัตถุดิบ
ใช่ <laughs> แล้วก็แบบ
วัตถุดิบและกรรมวิธีการผลิต
ใช่ได้ดีมากแล้วก็เป็นโชคดีของคนอุดรด้วยนะที่ว่าเฮียมาทำร้านอาหารที่นี่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูถึงแม้ชื่ออาจจะเป็นแบบข้าวต้มคนก็เข้าใจแบบนี้กันแต่ด้วยวัตถุดิบที่เฮียหามาเนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงอยากให้เฮียฝากร้านนิดนึง
ขอฝากร้านข้าวต้มโกลกที่อุดรไว้ด้วยนะครับอยากจะทำอาหารที่ดีที่สุดใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุดแต่ขายในราคาที่ผมกำไรน้อยที่สุดต้องมีครับเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกน้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วทุกเมนูทุกขั้นตอนในการทำเราพิถีพิถันใส่ใจเน้นที่ความสดความอร่อยความสะอาดแต่ต้องดีกับสุขภาพของทุกท่านด้วยนะครับยังไงฝากร้านข้าวต้มโกลกไว้กับชาวอุดรด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณเฮียที่ให้ผมมาถ่ายรอบสามผมเองก็ความในใจผมเนาะก็ยังให้ข้าวต้มโกลบยืนหนึ่งในอุดรเนาะอันนี้ผมต้องพูดตรงๆเลยเพราะว่ากินที่ไหนมาไม่เท่าที่นี่อยากให้ทุกคนได้มาลองชมดูเพราะว่าผมแนะนำว่าโคตรได้จริงๆฮะสำหรับวันนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยให้คนอื่นได้รับรู้ต่อด้วยนะครับว่าที่นี่ดียังไงนะครับสำหรับวันนี้ฮะเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เอาคุณไม่โชว์คนหลังกล้องเลยครับ
<laughs>